ชีวิตแม่บ้านอย่างเราตื่นแต่เช้า อันนี้ ให้ลูกบ่าว จะแวะหาลูกบ่าวก่อน อันนี้คือแม่ย่า เป็นชุดเป็นชุด อันนี้คือหอมแขกนะ แตงดองแครอท น้ำดอง เหมือนกันเลยเจ้า ถ้าใครไม่ชอบ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็คือ ตัดน้ำตาลออก ใส่น้ำส้มกับน้ำตาลสองอย่างนะเจ้า ใครจะใส่พริกไทยเม็ดลงไปก็ได้ สามารถดอง เอ่อ ปะท่องอย่าง หอมแขก หอมแขก ดองได้ทุกอย่างเจ้า ลองไปทำดูนะคะ มีแต่มีแต่แตงอย่างเดียวนะ ที่ต้องเอาแช่น้ำเกลือไว้ ข้ามคืน เสร็จแล้วก็เทน้ำเกลือออก แล้วก็เอาใส่โหล น้ำดองอ่ะ เราต้มให้มันเย็นก่อนแล้วก็เอาใส่ เตรียมกุ้งจะไปทำปอเปี๊ยะสดให้แม่ย่ากินเจ้า สมศรีก็ทำทุกอย่างไปจากบ้านเลยเนาะ ไปถึงก็ห่อ ให้แกห่อเลย สมศรีเตรียมผักเตรียมเพิกเรียบร้อยละ วันได้ไปนะให้ โอเคเสร็จแล้ว You have everything เหรอ Get
Yeah, I think so. Glasses.
Telephone.
Phone. Yes.
โอเค
I think you have it.
Yeah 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 I come here. I just.